ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับได้มีการปะทะกับขบวนการลักลอบขนยาเสพติดสามารถยึดยาบ้าได้มากกว่า 5 ล้านเม็ดครับ ที่ลานหน้าที่ว่าการอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมหน่วยงานความมั่นคงทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงผลการตรวจยึดยาเสพติดเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาโดยนายอานนท์ขันขำปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอแม่ฟ้าหลวงนำกำลังอส.2 ชุดปฏิบัติการลาดตระเวนตามเส้นทางในพื้นที่บ้านป่าซางสูงตำบลเทิดไทยและได้พบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยกว่า 20 คนกำลังช่วยกันขนเป้สะพายหลังที่ทำจากกระสอบฟางแล้วก็มีถุงดำหุ้มอีกชั้นขึ้นใส่รถเพื่อส่งต่อให้กับผู้ร่วมขบวนการ
ทันทีที่เจ้าหน้าที่ค่ะส่งสัญญาณขอทำการตรวจค้นกลุ่มบุคคลดังกล่าวค่ะได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่เจ้าหน้าที่ทำให้เกิดการยิงปะทะกัน 10 นาทีหลังเสียงปืนสงบค่ะก็พบว่าเจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัยส่วนกลุ่มผู้ต้องสงสัยค่ะได้พากันหลบหนีเข้าไปในป่าและน่าจะล่าถอยกลับเข้าไปในเขตประเทศเพื่อนบ้านตรวจสอบบริเวณจุดปะทะค่ะก็พบเป้สะพายหลังตกอยู่จำนวน2เป้
ส่วนรถยนต์ต้องสงสัยได้พยายามขับหลบหนีก็ถูกเจ้าหน้าที่ติดตามไปตรวจยึดได้ข้างทางห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 3 กิโลเมตรแต่คนขับหลบหนีไปได้ตรวจค้นภายในรถกระบะ พบกระสอบฟางดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลังมีถุงดำหุ้มอีกชั้นจำนวน 25 เป้รวมเป็น 27 เป้ข้างในเป็นยาบ้ารวม 5,400,000 เม็ดจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำยาเสพติดของกลางออกจากพื้นที่นำไปเก็บไว้ที่ที่ว่าการอำเภอแม่ฟ้าหลวงเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายพร้อมขยายผลผลิต ติดตามในเรื่องของการจับกุมผู้ที่หลบหนีไปนะครับและผู้ร่วมขบวนการรายอื่นๆเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ